สวัสดีครับ FCTP ทุกท่าน FC ลุงพลป้าแตนนะครับ ได้เข้าไปอ่านโพสต์ของใหม่ชาละวันเนาะ การเขียนอุทธรณ์ของทีมทนายลุงนะครับ ยิ่งได้อ่าน ยิ่งได้เห็น ก็ยิ่ง รู้เลยนะครับพิรุธมากมายของทางฝ่ายโจทก์นะครับ ซึ่งเราก็รับรู้มาตั้งแต่แรกๆแล้วล่ะ ที่มี ประชาชนส่วนใหญ่อะ ที่เห็นแย้งเห็นต่างจากทางเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็นักวิชาการต่างๆ นี้ก็เห็นแย้งต่างออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันเต็มนะครับ การทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับ ไม่โปร่งใสโชคดีนะครับ คดีน้องชมพู่คดีลุงพลนี่ เกิดมาในยุคโซเชียลพอดีนะครับ จึงทำให้คดีนี้ ลุงไม่ต้องติดคุกไม่ต้องเป็นแพะง่าย ๆนะครับ หากเป็นสมัยก่อนที่ไม่มีโซเชียลนะ ลุงพลนี่ติดคุกไปนานแล้วนะครับ การทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่ อย่าคิดว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทางเจ้าหน้าที่ทำนี่จะบริสุทธิ์ทั้งหมดนะครับ มันมีทั้งคนดีและคนไม่ดีในสังคม ไม่ว่าจะเป็นองค์กรใดก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือว่าทหารก็ตาม มีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะครับ มันอยู่ที่โชคดี โชคร้ายนะครับ เจอใครเป็นคนทำคดีนะครับ ยิ่งสมัยก่อนนี่แพะ ติดคุกเยอะมากเลยนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจนี่แหละสำคัญเลยตัวสำคัญเลย ยิ่งสมัยก่อนนะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมีอำนาจออกหมายจับด้วยตนเองนะครับ ยิ่งมีแพะมากๆเลย คนบริสุทธิ์ต้องติดคุกติดตารางนะ จนทำให้มีแพะมีคนที่ว่าได้รับความเดือดร้อน ออกมา ประท้วงออกมาเคลื่อนไหวนะครับทำให้สภาผู้แทนราษฎรต้องเขียนกฎหมายขึ้นมาใหม่นะครับ ให้อำนาจศาลเป็นผู้ออกหมายจับนะครับ ตั้งแต่มีศาลนะศาลมีอำนาจออกหมายจับทำให้แพะนี่ลดลงนะครับ แพะลดลงมากเลย แต่ยังไม่หมดนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ยังมีแพะติดคุกกันเต็มไปหมด อันนี้มันเป็นเรื่องจริงนะครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยมีเรื่องจริงนะครับ มันมีทั้งเจ้าหน้าที่ดีและก็มีดีนะครับ โชคดีเนาะคดีนี้ มีโซเชียลไง อย่างที่เรารับรู้นั่นแหละหลักฐานของชาวบ้าน ที่จริง ๆนะครับ ตั้งแต่เริ่มแรกนะตอนยังไม่มีการบิดเบือนนะครับ แต่ว่าความจริงยังไงก็คือความจริง ผมหวังอย่างยิ่งเลย ยิ่งได้อ่าน คำเขียนอุทธรณ์ของทีมทนายนี่ ผมมีความมั่นใจอย่างมากเลยว่าลุงนี่ยังไงยังไงก็ต้องรอดคดีนี้แน่นอน ผู้บริสุทธิ์ยังไงก็บริสุทธิ์นะครับ เราก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่า ความยุติธรรมในสังคม จะต้องเกิดขึ้นกับผู้บริสุทธิ์นะครับ อย่างว่านะครับคดีนี้มีนักวิชาการแล้วก็นักกฎหมายมากมายเลยที่เห็นแย้งเห็นต่างนะครับ ที่เพ่งเล็งว่าเจ้าหน้าที่ทำงานไม่โปร่งใสนะครับ ข้อมูลหลักฐานต่างๆเนี่ยไม่โปร่งใสจึงทำให้นักวิชาการนักกฎหมายต่างๆออกมาเคลื่อนไหวกันเยอะแยะเลยนะครับ โดยเฉพาะคณะกรรมาธิการนะครับ ที่มีตำรวจอดีตตำรวจแล้วก็อาจารย์ท่านหนึ่งนะครับไม่ต้องเอ่ยชื่อเนาะ เราก็รู้กันอยู่แล้วที่ทีมทนายลุงพลเนี่ย ไปร้องขอความเป็นธรรมนะครับ จากคณะกรรมาธิการกฎหมายรัฐธรรมนูญนี่แหละครับ จึงได้มีการ พิสูจน์นะครับรู้เห็นและอีกอย่างเนี่ย คดีนี้นะครับหมอนิติเวชก็ชันสูตรพลิกศพแล้วว่าเด็กร่างของเด็กไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายแต่อย่างใดนะครับไม่มี DNA ของใครทั้งสิ้นนะครับผลตรวจออกมาบอกว่า เด็กนี่เสียชีวิตเองนะครับ มีความเห็นว่าอาจจะพลัดหลงนะครับแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ทางนายใหญ่ฟันธงเป็นคดีฆาตกรรมเลยนะครับก็เลยบิดเบือนออกไป จนขึ้นลงขึ้นศาลนะครับคดีก็ยาวนาน4 ปีจึงไม่จบง่าย ถ้าเป็นคดีธรรมดาปกติ ที่หลักฐานชัดเจนว่าเขาทำจริงนี่ป่านนี้ก็ติดคุกไปนานแล้วครับแต่เมื่อเราเป็นผู้บริสุทธิ์เราไม่ได้ทำเราก็ต้องต่อสู้คดีความนะครับ เป็นธรรมดาอย่างไรก็ตามนะครับเราผู้เป็น FC ลุงพลป้าแตนเนาะ ก็เอาใจช่วยลุงกับป้านะครับให้ต่อสู้คดี ให้พิสูจน์ตนเอง ชนะคดีนี้ให้ได้นะครับ อย่างเรานี่ติดตามมาตั้งแต่แรกๆเนาะเราก็รู้เราก็เห็น ก็เอาใจช่วยลุงกับป้านะครับ คำโกหกใดก็ตามนะครับปั้น เรื่องขึ้นมายังไงก็ตามคำโกหกนั้นไม่สามารถเป็นความจริงได้นะครับ ไม่วันใดวันหนึ่งมันก็ต้องพิสูจน์ได้ว่าสิ่งที่คุณพูดสิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณ ปรุงแต่งเข้าไปมันคือคำโกหกนะครับ ทุกวันนี้แค่รอเวลานะครับ รอเวลาการพิสูจน์ต่างๆจากกระบวนการยุติธรรมนะครับ คนบริสุทธิ์ผู้บริสุทธิ์ยังไงก็ต้อง หลุดรอดนะครับปลอดภัย สำหรับกรรมเวรต่างๆของผู้ที่เป็นญาตินะครับที่ใส่ร้ายป้ายสีญาติของตนเอง กรรมเวรต่างๆที่ได้ก่อทำขึ้นเนี่ย มันไม่อาจหนีพ้นผลแห่งกรรมที่ตนเองได้ก่อไว้นะครับ สักวันหนึ่งวันใดวันหนึ่งก็ต้องได้รับผลกรรมชั่วนั้นคืนสนองแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพยานเท็จต่างๆก็ตามนะครับ หากลุงรอดจากคดีนี้แล้ว ก็หวังว่าพยานเท็จต่างๆนี่จะต้องตกเป็นจำเลยของลุงนะครับสักคดีหนึ่ง ลุงต้องเอาคืนแน่ๆนะครับ จากการถูกใส่ร้ายป้ายสีได้รับความเจ็บปวดทรมานมา ตั้ง4 ปีนะครับถูกเหยียบย่ำถูกเหยียดหยาม ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์แทบไม่เหลือหรอเลยนะครับ คนที่ เข้าใจคนที่รู้เห็นเหตุการณ์คนที่ติดตามข่าวแรกๆเขา เข้าใจนะครับว่าลุงเป็นผู้ถูกกระทำแต่ก็มีอีกฝ่ายหนึ่งที่เขาอาจจะติดตามข่าว ช่วงหลังๆนะครับได้รับข่าวบิดเบือนก็อาจเข้าใจผิดไปตามกระแสข่าวที่ตนเองได้เสพนะครับ ยังไงยังไงก็ตามเนาะเราก็เอาใจช่วยนะครับ ขอให้ลุงชนะ ได้พ้นวิบากกรรมนี้นะครับชีวิตครอบครัวจะได้มีความสุขเสียทีนะครับ